ก้อยอรัชพรปล่อยโฮจนอยากกลับไทยเมื่อเห็นคลิปและรู้เรื่องนี้ งานแน่นงานปังความรักก็แฮปปี้สุดๆต้องยกให้กับเธอคนนี้ค่ะ ก้อยอรัชพรโภคินภากร หวานใจนิกกี้ณฉัตร ที่ตอนนี้เธอทัวร์ต่างประเทศบ่อยมาก ทั้งทำงานและพักผ่อนหย่อนใจกับเพื่อนๆ แต่เมื่อเธอไปเที่ยวก็ต้องเสียน้ำตากลางทริปอิตาลี ทำให้อยากกลับบ้านทันที เมื่อก้อยนัตตี้ดรีมได้เผยแพร่คลิปเฟรนฟลายเลือกแล้วที่อิตาลี ใครจะได้เป็นเจ้าสาวคนต่อไปของกลุ่มโกยนัทไทยดรีมมีบางช่วงบางตอนก้อยปล่อยโฮกระทันหัน เพราะน้องไนล่าสุนัขซนมากฉี่บนเตียงสอง วันติดแล้วและก้อยเรี่ยราดไปหมด เพื่อนที่เป็นหมอสัตว์อทักมาบอกว่าหมาจะฉี่บนเตียงถ้ารู้สึกว่าเจ้าของอาหายไปนาน เพื่อให้เจ้าของรู้ว่าเรารออยู่ตรงนี้นะ